ตามมาเจอแล้วพี่น้อง อยู่ตรงนู้นหลังนึงครับตัวบินเข้าออกอยู่นู่น มีสองรังครับแล้วก็อยู่นี่รังนึงใกล้ๆกันเลยครับ นู่นครับเห็นเงาดำๆตัวเข้าตัวออกเต็มเลย จุดเดียวสองรังเลยครับตรงนี้ ไม่ต้องตามหาให้ยุ่งยาก นี่หนึ่งรังครับ ตรงนี้อีกรังนึงครับเดี๋ยวไปดูรังนี้กัน เนี่ยครับหนึ่งรัง รังนี้จะ ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ออกมาเจอตัวผึ้งครับเหมือนบินไปเนี่ยครับ บินหายไปทางด้านนี้ครับพี่น้อง อยู่กับพานทูนกำแพงเพชรเหมือนเดิมครับ มีตัวผึ้งอยู่หลายตัวอยู่ เหมือนจะบินหันหายไปทางนี้ครับพี่น้องครับบินโด่งๆ ไม่รู้จะไปอยู่จุดไหนแน่ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ครับตัวนี้เกสรเยอะแล้ว เนี่ยครับ ดูว่าจะบินหายไปจุดเดียวกันหรือเปล่ามันจะดูยากหน่อยครับมันบัง เห็นแวบเดียว ไม่รู้หายไปทางไหนเลยรู้แต่ว่าหันหน้าทิศทางไปทางด้านนี้ครับ เช็ดขาแล้วครับตัวนั้นเช็ดกับดอก จะไปหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โด่งไปทางนี้ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปหาดักดูกันครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวไปหาดักดูทางด้านนู้น เข้ามาดักดูข้างในครับพี่น้อง มีตัวบินไปนี่ครับบินไปบินมาอยู่เนี่ย แถวแถวยอดกฐินนะครับ อยู่ในนี้แน่นอนครับพี่น้องนี่ไปแล้วไปเดี๋ยวเดินไปดูกันครับเดี๋ยวสักครู่ครับ มีตัวบินออกเข้าออกอยู่แถวข้างหน้านะครับ อยู่ตามต้นกฐินในคลองนี่แน่นอนครับ เดี๋ยวต้องดูดีๆครับเดี๋ยวจะหลงทาง ตรงไหนเนาะ น่าจะเป็นแถวๆเนี่ยครับแต่ เหมือนจะวนเข้านี่ เอ๊ะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวดูดีๆก่อนพี่น้อง อยู่แถวนี้แหละจะจะจะตรงไหนเท่านั้นเอง วนเข้านี่หรือเปล่า ตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวสักครู่ครับขอลงไปในคลองกันครับสักครู่เดียวครับ ยังไม่ใช่ตรงนี้ครับนู้นบินไปแถวแถวแถวต้นมะม่วงนู่นครับ ตามไปดูทางนี้กัน เนี่ยครับตัวบินออกมาจากแถวๆข้างหน้าเนี่ยครับ แถวนี้แน่นอนครับ เห็นแต่ตัวออกมาตัวเข้ายังไม่เห็น ต้องดูก่อนครับว่ามันจะลงตรงไหนไม่งั้นเดี๋ยวหลงทาง ตรงไหนหนอ เดี๋ยวสักครู่ครับพี่น้องขอดูดีๆก่อนครับ บินหายเข้าไปในนี้ครับพี่น้องตรงต้นมะม่วง ยังหาที่ลงไม่ได้ มันรกครับไม่รู้จะลงยังไงเลยเนี่ย บินหายลงไปในเนี้ย เดี๋ยวต้องหาที่เดินลุยลงไปแหวกช่องลงไปก่อน ไปเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างที่ครับจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาเจอแล้วพี่น้อง อยู่ตรงนู้นหลังนึงครับตัวบินเข้าออกอยู่นู่น มีสองรังครับแล้วก็อยู่นี่รังนึงใกล้ๆกันเลยครับ นู่นครับเห็นเงาดำๆตัวเข้าตัวออกเต็มเลย จุดเดียวสองรังเลยครับตรงนี้ ไม่ต้องตามหาให้ยุ่งยาก นี่หนึ่งรังครับ ตรงนี้อีกรังนึงครับเดี๋ยวไปดูรังนี้กัน ปัญหาอยู่เนี่ยน้ำเนี่ยครับไม่รู้จะโหลม ขี้เป็นขี้ขี้เลนขี้โคลนหรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เด้อครับจะเดินยากจัง เนี่ยครับหนึ่งรัง รังนี้จะ ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ น่าจะเก๋หรือจะสวยนางฟ้าก็ยังไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูอีกรังนึงครับตรงนี้ หนามเยอะจังเดี๋ยวเดี๋ยว เดินยากสักหน่อยนึง รังนั้นเป็นไงเนาะ หลังไล่เลี่ยกันนะครับพี่น้อง โอ้โหทำไมน้ำลึกสมัย จะข้ามไปได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนน้ำจะลึก โอ้มีที่เดินตรงนี้ โอ้หลังเท่าๆกันเลยพี่น้องเลย ดำๆอยู่ในนู่นครับอีกหนึ่งรัง มันจะย้อนแสง ไปเดี๋ยวจัดการกันครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะลองเดินก่อนจะจัดการเดี๋ยวผมจะลองเดินเลยไปดูข้างหลังนู้นสักหน่อยก่อนเผื่อมีอีก ทางนู้นนะครับเผื่อจะมีอีก เดินดูให้หมดแล้วเดี๋ยวมาไล่ตีทีเดียว หาครบไปด้วยครับไปครับสักครู่ครับ และจุดครบเรียบร้อยแล้วพี่น้องลองไปลุยดู ทรงเหมือนจะเก๋ครับเก๋แน่นอนครับทรงนี้ ครบดับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เด้อ เนี่ยครับทรงนี้เก๋แน่นอนครับพี่น้อง ควันใส่ดู มันหย่อนอะไรขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยว ครบไม่ค่อยติดเดี๋ยวขอจุดครบหน่อยพี่น้อง ช่วงเช้าๆครับ หญ้ามันเปียกครับช่วงเช้า โอ้ โอ้ ไม่เก๋เท่าไหร่ครับกำลังสวยกำลังกินครับ เดี๋ยวหาที่ขึ้นดีๆก่อนพี่น้องสักครู่ครับ น้ำหวานไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่หลังเต็มครับสวยครับ ไม่รู้ดำแล้วหรือยัง สวยครับรังครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสักครู่ครับพี่น้องครับ สักครู่เดียวครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเขาโล่ปาดกัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่าด้วยพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยว ครบดับอยู่เรื่อยเดี๋ยวหญ้ามันเปียกไม่รู้ไปแคปไปทิ้งไว้ไหนแล้ว สักครู่เด้อพี่น้องเด้อจะช้าสักหน่อยนะ สวยงามครับ เต็มๆครับสวย เดี๋ยวขอปาดสักครู่ ครบดับ เอาลังลงมาก่อน นี่ครับ สวยๆ แจ่มเลย วิ่งไปแล้วแจ่ม ตอนแรกดูเหมือนจะแก่ครับหนัก หนักเข้ามันสวยครับ ครบดับเรียบร้อยไปแล้ว ครบดับ ตอนเช้าหญ้ามันอื่น ก็ตัดหญ้าสักหน่อย น้ำหวานไม่มีเลยพี่น้อง น้ำหวานแทบไม่มีเลยบ้าง ตัดไงดีเนี่ยน้ำหวาน น้ำหวานจะเอื้อมไม่ถึง เอื้อมน้ำหวานไม่ถึงเลย แทบเอื้อมไม่ถึงเลยน้ำหวาน ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปต่อรังนู้นกัน ตัดยากสักหน่อยครับมันอยู่ที่สูงๆสักหน่อย มองตอนแรกเหมือนจะเก๋ครับ เอาเข้าจริงสวยนางฟ้าเลย เดี๋ยวไปดูรังนู้นกันครับ เมื่อกี้ผมโยนครบอันนึงไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้ โอ้เจอแล้วโอ้เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปเจอกันรังนู้นครับ อ่าเดี๋ยวไปต่อกันรังที่สองครับ รังเท่าๆกันนะครับ แต่รังนี้ไม่รู้จะสวยหรือจะแก่เท่านั้นเอง เนี่ยครับอยู่ในนี้ก็ เขตนี้น้ำผึ้งไม่ค่อยดีครับไม่เหมือนแถว ที่หาวันนั้นครับ อยู่ข้างในนี้ครับเดี๋ยวขอจุดครบก่อนครับ เนี่ยครับ ตัวเข้าออกเพียบ สักครู่ครับเดี๋ยวขอจุดครบก่อน ไปลองลุยกันดู ขอให้สวยทีเถอะ อืมติดอะไรเนี่ย เป็นไงหนอ เป็นไงหนอ โอ้หลังนี้เก๋ครับอุ๊ต่อยแล้วต่อยมือต่อยมือ หนึ่งดอกโดนแล้ว สักครู่ครับเดี๋ยว หลังนี้ถอดครับถอดเกือบหมดเลย โอ้น้ำหวานนี่ไม่มีเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอตารางไปก็แล้วกันขอแล้วเลาะขอบไปหน่อยนึง น้ำหวานนี่รังนี่แทบจะใช้ไม่ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยไว้ดีกว่า มันไม่มีอะไรครับมันมีเลาะขอบอยู่หน่อยเดียวครับปล่อยไว้ ให้ขยายพันธุ์ต่ออีกครับ ไปครับเดี๋ยวออกไปหาดูที่อื่นกันต่อครับ ปล่อยไว้ดีกว่าครับ ได้รังนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับไปครับ ปล่อยไว้ครับน้ำหวานก็ไม่มีรังก็มีน้อยครับ